ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยและก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมได้ทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับจังหวัดลพบุรีครับเป็นจังหวัดที่อดีตมีพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ไปเรียน วิชากับขัวตาแสงที่วัดมณีโชรขันธ์นะฮะครับเรามาพูดถึงเกจิอาจารย์ของจังหวัดลพบุรีครับอย่างหลวงปู่จันทร์ครับหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะฮะต้องใช้คำว่าสุดยอดของพระเกจิอาจารย์นะฮะครับเราจะให้ไปดูหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูท่านเป็นเขาเรียกว่าพระธุดงค์หรือว่าท่านสำเร็จวิชาธุดงค์วัดนะฮะครับก็วัดนางหนูหรือวัดขี้หนูนะฮะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรีด้านหน้าตะวันออกอยู่ที่หมู่แปดตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีวัดนี้ครับสร้างขึ้นในปลายสมัยอยุธยามีคนเล่ากันว่ายายหนูหรือนางหนูเป็นเศรษฐีผู้มีอันจะกินเป็นผู้สร้างไว้เท็จจริงอย่างเท็จจริงอย่างไรก็ต้องไปสืบหาตำนานประวัติกันนะฮะหลวงพ่อจันทร์เป็นชาวลพบุรีโดยกำเนิดเกิดในสกุล สุดสายเมื่อประมาณอายุสอง ปีสองสามเก้าสามที่บ้าน ที่บ้านบางพุทโธตำบลตะรุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีบิดาและมารดาไม่ปรากฏชื่ออุปนิสัยเป็นคนพูดจริงทำจริงรักพวกพ้องนักเลงพอตัวเจ้าชู้มากมีเรื่องตั้งแต่มีเรื่องแต่ละครั้ง ถึงไหนถึงกันท่านเคยฆ่าคู่อริของท่านตายแล้วก็เคยหลบหนีกฎหมายไประยะหนึ่งเป็นเวลาสิบปีเมื่อพ้นคดีอาญาแล้วท่านก็กลับมาที่บางพุทโธซึ่งเป็นภูมิลำเนาเพื่อเป็นการไถ่บาปเมื่ออายุกลางคนท่านจึงหันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพักอุปสมบทในพระบวรพุทธศาสนานะฮะครับณพัทสีมาวัดม้าซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดนางหนูนั่นเองนะโดยมีหลวงปู่เนียม วัดเสาทรงทองเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์โพเป็นพระกรรมวาจารย์นะฮะ ฉายาว่าจันทโชตินะฮะครับแล้วจำพรรษาอยู่ที่วัดม้าในขณะนั้นวัดนางหนูเริ่มชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมาก หลวงปู่จันเห็นว่าถ้าปล่อยไว้เช่นนั้นวัดนางหนูก็จะเป็นวัดร้างจึงข้ามฟากมาอยู่ที่วัดนางหนูเพื่อเป็นการอุ้มชูให้วัดอยู่คงเดิมนะฮะท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนางหนูจนกระทั่งมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะครับเรามาพูดในเรื่องของวัตถุมงคลท่านได้สร้างไว้แล้วก็วัตถุมงคลท่านนี้มีราคาแพงและมีชื่อเสียงมากที่สุดได้แก่ตะกรุดโทนสังวานแปดดอกสิบหกดอกนะฮะและตะกรุดมหาอุดด้วยไม้ไผ่ ยอดด้วนครับเสื้อยันแดงประหลัดขิกหรือเหรียญรูปท่านครับเหรียญรูปท่านที่ท่านเห็นนะฮะครับแล้วก็งาแกะไม้คูณตายพายไม้รักซ้อนและก็กาฝากมารุมผ้ายันแดงขาวเสื้อยันแดงแจกทหารไปสงครามอินโดจีนสีผึ้งทาปากและพระผงน้ำมันรูปถ่ายแหวนพิรอดล็อกเก็ตนะฮะนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะฮะครับมาอีกองค์นะครับหลวงพ่อสายวัดพยัคฆรามหรือวัดเสือนะฮะครับอยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับวัดพยัคฆ์หรือวัดเสือเป็นวัดเดียวที่ วัดเดียวกันเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเมื่อหลวงพ่อสายมรณภาพแล้วโดยเรียกชื่อวัดเสือนี้ตามเจ้าอาวาสรูปแรกคือท่านท่านชื่อเสือจึงเรียกตามชื่อท่านสำหรับหลวงพ่อสายเป็นเจ้าวาดรูปที่สามนะฮะนี่คือที่คืออยู่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคือหลวงพ่อสายนะฮะแล้วก็หลวงพ่อท่านมรณภาพจึงเปลี่ยนชื่อจากวัดเสือมาเป็นวัดพยัคฆรามนะฮะหลวงพ่อสายอดีตเจ้าวาดวัดพยัคฆรามเกิดเมื่อวันพุธเดือนสี่ปีเถาะก็คือปีกระต่ายเมื่อปีพศสองสามเก้าเจ็ดณบ้านตำบล เขาเรียกว่าโพตลาด โพโพตลาดแก้วนะฮะอำเภอ เรียกว่าโพหวีปัจจุบันก็คืออำเภอท่าวุ้งโดนโยมบิดาชื่อปั่นมารดาชื่อเก้งนามสกุลปั้นสะอาดนะฮะครับหลวงพ่อเป็นชาวลพบุรีโดยกำเนิดอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเสือครับโดยมีอุปชาพุกพกนะฮะเป็นอุปชาพระครูประเวศทิภากรก็คือหลวงพ่อกงนะฮะครับเป็นกรรมวาจารย์หลวงพ่อได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเสือเรื่อยมาจนกระทั่งหลวงพ่อสายได้ถึงแก่กรรมมรณภาพลงเมื่อวันจันทร์ เดือนเดือนยี่ปีจอพศสองสี่แปดเก้าและได้พระราชทานเพลิงศพนะฮะครับในด้านของวัตถุมงคลนะฮะครับก็เป็นที่นิยมชมชอบนะฮะกับศิษยานุศิษย์นะฮะท่านได้ทำเหรียญไว้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นตะกรุดหรือจะเป็นพยัญชนะก็ได้รับความนิยมนะฮะนี่คือเหรียญของหลวงพ่อสายนะฮะจากหลวงพ่อสายนะฮะครับเราจะพาทุกท่าน ไปที่พระอุปชากรักนะฮะครับพระอุปชากักนะฮะครับวัดอัมพวัน ครับอำเภอเมืองจังหวัด ลพบุรีนะฮะครับพระบูชากักนี่ สุวรรณสโลนะฮะอำเภอ วัดอัมพวันจังหวัดลพบุรีท่านถือกำเนิดอยู่ที่บ้านบาง ขันหมากอำเภออำเภอเมืองมีเชื้อสายเป็นชาวรามัญก็คือมอญนะฮะ เกิดเมื่อปีพศสองสามเก้าแปดมีพี่น้องร่วมท้องสามคนเป็นชายทั้งหมดนะฮะหลวงพ่อกักท่านเป็นอุปชาและเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยนะวัดอัมพวันเป็นวัดธรรมยุตตั้งอยู่บนฝั่งฝาของแม่น้ำลพบุรีครับพุทธศาสนิกชนบางขันหมากร่วมกันทำบุญทำทานแก่วัดนี้จำนวนมากมายหลวงพ่อ หลวงพ่อกักเป็นอุปชาเป็นเถระชั้นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพเลื่อมใสนับถือใครมีทุกข์ร้อนไปหาท่านท่านก็จะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้หลวงพ่อจึงเป็นพระผู้ที่ยิ่งไปด้วยเมตตาธรรมอันสูงส่งนะฮะอยากจะหาพระรูปอื่นเสมอเหมือนเวลาท่านมรณภาพหลวงพ่อ อุปชากักตรงกับเมื่อปีพศสองสี่ แปดสี่นะฮะครับก็เรามาพูดถึงเรื่องเหรียญหลวงพ่อกักนะฮะมีด้วยกันสองแบบนะฮะ เหรียญหลวงพ่อกักมีด้วยกันสองแบบคือแบบกลมนะฮะหรือแบบลีที่ท่านเห็นนะฮะนี่คือบีบแบบรูปไข่ครับสร้างเมื่อปีพศสองสี่เก้าหกนะฮะวัตถุมงคลของหลวงพ่อกักที่สร้างไว้เพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นของชำร่วยอันนี้ก็คือเป็นแบบกลมนะฮะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเขาเรียกว่าจตุราริยสัจก็คืออริยสัจสี่คือทุสมุทัยนิโรธมรรคนะฮะท่านตามแบบของเหรียญวัดบวรต่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมวชิรญาณวโรรสท่านได้สร้างไว้เขาเรียกว่าเหรียญจตุราริยสัจคืออริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะฮะครับตอนนี้เหรียญที่ท่านทำเนี่ยเป็นของฝันได้แก่เหรียญทองแดงรูปไข่และเหรียญทองแดงชนิดกลมเป็นเหรียญเหรียญปั๊มหูเชื่อม รูปเหรียญด้านหน้ามีหลวงพ่อ นั่งอยู่หลวงพ่อกักก็คืออุปชากักเนี่ยนั่งสมาธิเต็มองค์บนอาสนะห่มจีวรลดไหล่ผ้าสังกติรอบๆเหรียญจะมีภาษาไทยจารึกว่าพระอุปชากัก เมื่อปีพศ สอง สี่เก้าหกด้านหลังของเหรียญก็จะมี เรียกว่าดอกจันรอบทิศเหรียญทั้งสองเหรียญนี่ชนิดกลมและรูปไข่จึงมีราคาแพงนะฮะครับเหรียญทองแดงกระไหลทองห่วงเชื่อมสร้างเมื่อปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะฮะครับอันนี้ครับเหรียญทองแดงเขาเรียกว่ากระไหลทองห่วงเชื่อมสร้างเมื่อปีพศสองสี่ เจ็ดแปดเป็นเหรียญรุ่นที่สองตะตะกรุดคาดเอวและเสื้อบันหลวงพ่อก็สร้างไว้สำหรับเหรียญทั้งสามชนิดดังกล่าวมาเป็นเหรียญ คือเหรียญกลมเหรียญรูปไข่นะฮะสองสี่หกเก้าสวยๆครับราคาไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ลพบุรีนะฮะแล้วก็มาอีกองค์ก็คือพระ สังสังสังฆภาวาราหะนะก็คือหลวงพ่อเนียมครับภูมิสโลนะฮะแห่งวัดเสาธงทองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะฮะครับอดีตเจ้าวาดวัดเสาธงทองเดิมชื่อเนียมนามกุลเกตสิงห์บิดาชื่อสิงโตนะฮะมารดาชื่อเกตเกิดที่บ้านท่าหินตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อวันอังคารขึ้นหกค่ำปีฉลูตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ปีพศสองสี่ศูนย์เจ็ดนะฮะครับ เวลาย่ำค่ำอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเชิงท่าอาจารย์สาธุวัดเขาเรียกว่ากกโกนะฮะเป็นอุปชาต่อมาเป็นพระสมุฐานาของพระครูสังฆภาวราหะเล็กเมื่อพระครูสังฆภาวราหะ มรณภาพลงจึงได้ย้ายมารักษาการวัดเสาธงทองจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนพศสองสี่สี่ศูนย์นะฮะได้รับพระราชทาน สัญญาบัตรเป็นพระครูสังฆภาวราหะตำแหน่งเจ้าวาดวัดเสาธงทองและเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเหรียญที่ระลึกเมื่อครั้งเลื่อนสมศักดิ์สร้างเมื่อปีพศสอง สี่เจ็ดหนึ่ง นะฮะครับพร้อมด้วยเหรียญรูปใบโพขนาดเล็กครึ่งองค์นะสำหรับเหรียญรูปไข่มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญรูปใบโพมีด้านหน้าหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะฮะด้านหลังจะมีพระพุทธนิมิตเป็นพระพุทธรูปเขาเรียกว่ามันตะเรเหรียญรูปไข่แจกเป็นที่ ที่ระลึกสำหรับผู้ชายส่วนเหรียญใบโพแจกกับผู้หญิงทั้งสองเหรียญที่เห็นในภาพเป็นเหรียญที่ดียอดเยี่ยมของจังหวัดลพบุรีนะฮะครับอย่างนี้ครับแจกผู้หญิงนะฮะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากนะฮะครับก็ท่านเป็นพระที่เขาเรียกว่ามากไปด้วยกรรมฐานเวทมนต์คาถาอาคมต่างๆนะฮะครับขนาดหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมาขามเท่านะยังต้องเดินทางไปธุระที่กรุงเทพเวลาเดินทางกลับยังต้องแวะมาพักเยี่ยมหลวงพ่อเนียมบ่อยครั้งเรื่องการถ่ายทอด ความรู้เรื่องไสยเวทจึงไม่น่ามีปัญหาต้องถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนกันอย่างแน่นอนฮะครับหลวงปู่เนียมมรณภาพเมื่อปีพศสองสี่แปดห้าครับนี่คือเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์จังหวัดลพบุรีนะฮะครับก็จะมีอีกหลายองค์นะฮะปัจจุบันนี้ครับก็จะมีอีกหลายองค์และลพบุรีก็จะเมืองเก่าครับไม่ว่าจะเป็นพระกุ หูยานลพบุรีหรือจะเป็นยอดขุนพลนะฮะหรือจะเป็นหลวงพ่อแขกหลวงพ่อหมอหรือจะเป็น ยอดขุนพลต่างๆนะฮะครับปัจจุบันก็จะมีราคาแพงมากๆนะฮะครับย้อนไปถึงเกจิอาจารย์แต่ละองค์ที่ผมพูดมาก็ยังมีอีกหลายองค์นะฮะครับเดี๋ยววันหลังเราจะนำเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์จังหวัดลพบุรีมาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะฮะจากลพบุรี เราจะพาทุกท่านไปทราบหรือรู้เรื่องราวของวัตถุมงคลนะฮะครับวัดหนองพงนกนะวัดหนองพงนกอยู่ที่ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะมีท่านพระครูอดุลพิชารักษ์หรือพระอาจารย์เวียนเป็นเจ้าวาดครับครั้งหนึ่งครับผมได้นำเอา เทปที่ได้บันทึกเทปพิธีเททองหล่อพระทองคำหนักถึงสิบแปดกิโลนะฮะครับก็เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ครับมวลมหาประชาชนนับหลายพันคนนะขณะนี้ปัจจุบันครับพระทองคำที่เททองด้วยเนื้อทองคำที่แท้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะครับพร้อมทั้งฝังเพชรฝังพลอยนะฮะตกแต่งอย่างดีนะฮะครับก็ใช้เวลาหนึ่งปีนะฮะครับก็ท่านก็ คอยฟังข่าวดีนะฮะครับทางวัดหนองมงนกก็จะจัดพิธีสมโภชครับพระ ทองคำเขาเรียกว่าปางพระมหาจักรพรรดินี่ครับสวยงามมากนะฮะครับก็ยังมีฝังเพชรฝังพลอยใช้เวลาหนึ่งปีที่ตกแต่งหลังจากที่เททองมาแล้วนะฮะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าวาดก็รอเลิกผานาทีที่จะนำเอาพระ พระพุทธรูปปางพระมหาจักรพรรดิที่เททองหล่อด้วยเนื้อทองคำหนักสิบแปดกิโลนะฮะครับณมณฑลพิธีที่วัดหนองมงนกเอามาเปิดให้ประชาชนได้ร่วมการสมโภชอนุโมทนาครับรอฟังข่าวนะฮะครับตอนนี้พระได้เสร็จเรียบร้อยแล้วฝังเพชรฝังพลอยนะฮะครับก็ค่าใช้จ่ายนี่ครับต้องมี สี่ห้าสิบล้านนะฮะทั้งพระทั้งทองคำทั้ง ทั้งเพชรทั้งพลอยนะฮะครับสวยงามมากนะฮะครับเรามาพูดถึงเรื่องเกพระเกจิอาจารย์นะฮะครับของวัดหนองพงนกก็คือท่านพระครูอดุลพิชารักษ์นี่ครับเราจะให้ดู สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนื้อทองคำครับให้ท่านเห็นกันชัดๆเลยนะฮะครับท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพและท่านที่ได้ไปร่วมในงานพิธีเททองหล่อพระทองคำที่วัดหนองพงนกนะฮะท่ามกลางมวลมหาประชาชนหลายพันคนหรือหลายหมื่นคนนะฮะท่านเห็นแล้วจะชื่นใจครับขณะนี้ปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะครับได้นำเอาไปประดับเขาเรียกว่าฝังเพชรฝังพลอยนะฮะขณะนี้รอรอเลิกผานาทีที่ทางเจ้าวาดก็คือท่านพระครูอดุลประชารักษ์ที่จะ จัดพิธีสมโภชที่ยิ่งใหญ่นะฮะนี่คือท่านเจ้าวาดวัดหนองพงนกก็คือท่านครูพระครูอดุลประชารักษ์หรือพระอาจารย์เวียนนะฮะครับเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงปู่แพ้วปวโรนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อแพ้วปวโรเทพเจ้าของกำแพงแสนนะฮะครับก็ถือว่าท่านเป็นพระที่เมตตาครับวัดวาต่างวัดวารามต่างๆนะฮะนิมนต์ท่านไปปลุกเสกวัตถุมงคลท่านก็ เป็นธุระปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็ทุกรุ่นที่ท่านไปปลุกเสกนะฮะจะโดดเด่นในเรื่องของคงกระพันนะฮะครับเมตตามหานิยมนี่คือเหรียญไตรภาคไตรมาสปลุกเสกหนึ่งพรรษานะฮะครับ หนองพงนกท่านพระครูอดุลประชารักษ์หรือพระอาจารย์เวียนได้จัดสร้างแล้วก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อแพ้วปวโรนะฮะขณะนี้ปัจจุบันผมไม่ทราบว่ามีเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะครับก็ โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดหนองพงนกเหรียญไตรภาคเนื้ออัลปาก้านะฮะจากเหรียญไตรภาคก็จะมีเหรียญเขาเรียกว่า น้ำเต้า เป็นเนื้อสำริดกระไหลทองนะฮะอันนี้ก็สร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หกนะฮะครับก็จะมีเนื้อสำริดกระไหลทองก็น่าจะเหลืออยู่นะฮะครับมากน้อยก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อยาวาสนาจินดามณีเป็นพระสิบทัศนะฮะครับก็หลวงพระอาจารย์เวียนก็ได้สร้างตามตำรับตำราของวัดกลางบางแก้วอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสิบทัศครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะเนื้อสำริดลมดำนะฮะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะครับท่านก็โทรศัพท์ไปสอบถามแล้วก็จะมีเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพ้วปวโรสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หกนะฮะครับผมไม่ทราบว่ายังมีอยู่เปล่าที่วัดนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้ก็สร้างตามตำรับตำราของหลวงพ่อแช่ม ครับเป็นเหรียญสิบหกจักรปลอดภัยนะฮะครับสิบหกก็คือมงมหามงคลโสรสปลอดภัยก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะจักรก็คือเป็นจักรอาวุธของพระนารายณ์จะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆทั้งปวงนะฮะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่ตกค้างนะต้องต้องใช้คำว่าตกค้างนะฮะทางวัดหนองพงนกก็ได้เปิดกุมาให้ทุกท่าน <coughs> ได้บูชานะฮะเหรียญละสามร้อยบาท ไม่แพงครับเหรียญละสามร้อยบาทนะฮะครับก็เหลือเนื้อเดียวนะเนื้อสำริดลมดำครับเหรียญละสามร้อยบาทนะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับจะมามีตะกรุดเซรามิกด้านในจะมีไส้ตะกรุดเขาเรียกว่าใส่ตะกรุดพระพายตะกรุดทับข้างนอกจะเป็นเนื้อเซรามิกนะฮะครับมีรูปหลวงพ่อแพ้วปวโรนะฮะครับ ดอกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมไม่ทราบว่าเหลือมากน้อยขนาดไหนนะโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะครับตะกรุดมหาอุดมหาโชคมหาราบนะฮะเป็นเนื้อเซรามิกและก็ยังมีไส้ที่ท่านเห็นนะฮะจากตะกรุดเซรามิกก็จะมีตะกรุดชุด ครับจะมีตะกรุดมหามงคลโสรสหนึ่งดอกอุดผง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ปลุกเสกนะฮะแล้วก็มีล็อกเก็ตเนื้อเซรามิกหลวงพ่อแพ้วปวโรแล้วก็ยังมีตะกรุดโทนนะฮะครับกระไหลเงินกระไหลทองอีกหนึ่งอีกสองดอกนะฮะแล้วก็มีตะกรุดสามประสัตว์อีกชุดหนึ่งนะฮะครับชุดละห้าร้อยบาทครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะครับตะกรุดนี้สร้างเมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะครับได้ประกอบพิธีจักรพรรดิตาธิราชท่ามกลางเขาเรียกว่าพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์จำนวนพันกว่ารูปนะฮะโดยหลวงพ่อแพ้วเป็นประธานนี่คือรูปสะกดนะสะกดทุกอย่างสะกดสิ่งที่ไม่ดีสะกดสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะฮะแล้วก็มารูปหล่อหลวงพ่อแพ้วเขาเรียกว่าพิมพ์ตั้งหม้อครับมีเนื้อเงินมีเนื้อสำริดลมดำแล้วก็มีเนื้อสำริดผิวไฟนะฮะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์มีปาฏิหาริย์นะครับท่านก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามที่วัดหนองพงนก อำเภอกำแพงแสน ครับท่านไปวัดหนองพงนกอย่าลืมครับที่ซุ้มประตูนะจะมีตะกรุดยักษ์ ที่ได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อปีห้าสิบนะฮะครับทำเป็นซุ้มประตูให้ท่านลอดนะมีความเชื่อว่าผู้ใดได้รอดแล้วผู้นั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานานาประการจะคิดจะทำอะไรก็จะสมความปรารถนาก็จะมีทั้งตะกรุดทองตะกรุดนาคและตะกรุดเงินนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวัดหนองพงนกจะมีการทอดกฐินนะฮะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินมหาสามัคคีนะฮะครับท่านที่เป็นเจ้าภาพทอดกฐินมหาสามัคคีหนึ่งกองนะฮะทางวัดหนองพงนกก็จะมอบล็อกเก็ตนาฬิกาหลวงปู่แพ้วให้หนึ่งองค์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะไปได้เลยนะฮะครับนาฬิกาล็อกเก็ตนี่ครับกฐิน มหาสามัคคีวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเรียนเชิญทุกท่านครับท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกองทางวัดก็จะมอบ ล็อกเก็ตนาฬิกาหลวงพ่อแพ้วปวโรพร้อมด้วยเหรียญเจริญพรหลวงพ่อแพ้วปวโร รุ่นสร้างวิหารนะฮะปีห้าสิบให้กับท่านหนึ่งเหรียญนะฮะเราจะให้ไปดูล็อกเก็ตนาฬิกาค่าของคนอยู่ที่เวลานะฮะครับนี่คือล็อกเก็ตล็อกเก็ตของหลวงพ่อแพ้วปวโรนะด้านหลังก็จะมียันนะฮะครับด้านหน้าก็จะมีพระพุทธ แล้วมงคลนิมิตเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะของวัดหนองพงนกที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะไปเป็นเจ้าภาพได้เลยนะครับนี่ครับล็อกเก็ตนะรูปของหลวงพ่อแพ้วปวโรเป็นนาฬิกานะฮะครับพร้อมทั้งกล่องไม้มีลายเซ็นของหลวงพ่อแพ้วอย่างดีเลยนะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วก็ยังมีเหรียญเจริญพรอีกหนึ่งเหรียญนะฮะเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับนี่คือเหรียญเจริญพรหลวงพ่อแพ้วปวโรนะฮะครับนี่คือเรื่องของบุญเรื่องของการกุศลนะฮะร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธาก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะไปครับที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ